วันนี้ เราจะมา cast มายคราฟ นะ อันนี้คือสร้างมา คือจะเป็นบ้านปกติ แต่ว่ามันคืออยู่ในเขาอะเออ คือจะอยู่ในเขาไปรอบๆจะเป็นภูเขา แล้วก็เป็นบ้านอยู่ข้างใน อ่ะทีนี้ใช่ไหม เราจะพาไปดูอะไรอย่างหนึ่ง ซึ่งมันก็โหด ไม่โหดหรอก มันคือระบบป้องกันภัยบ้าน อ่ะพอมีสมมติอ่ะ มีเพื่อนคุณวิ่งไล่มา เอาคุณก็อย่างเงี้ยเอาคุณก็ปึ๊บ เปิดไว้แล้วก็เนี่ยอย่างงี้ วิ่งเลยครับคุณวิ่งเลย เจอคันโยกไหนคุณสับ คันโยกแรกโป๊ะนี่เพื่อนคุณเดี้ยงแน่นอน เนี่ยเดินมา แล้วโอ้โหตกลาวาเดี้ยงฮะเดี้ยงฮะไม่รอดฮะ แต่ว่ามีอันนึงห้ามกดเลยมันคือธนูเว้ย เอาปิดไว้ก่อน เดี๋ยวตอนมาเดี๋ยวโดน นี่อันต่อไปอันต่อไปลุ้นเลยสวิตช์ต่อไปคืออะไรพอเรากดสวิตช์ปุ๊บ ปุ๊บนี่ ไอ้นี่ปิดเลย <laughs> หวานเจี๊ยบ แล้วเหมือนเพื่อนคุณยังไม่สนใจ เอาจริงมันยิงอัตโนมัติอ่ะ ไม่ใช่ยิงแบบปุ๊บปุ๊บกากอันนั้นกากไม่เล่นฮะ แล้วก็อันต่อไป เฮ้ย อันต่อไปนะคืออันนี้คือทะลุหลายเขาเลยนะ นี่ มีอันต่อไปอยู่ บินเลยดีกว่า มันไกลมาก อันต่อไป ชึบ นี่ประตูปิดอีกรอบ แล้วก็อันสุดท้ายสุดท้ายละ นี่คือแป๊บเดียวนะคลิปนี้แป๊บเดียวนาทีเดียว โบะ อันนี้คือจะเป็นแบบ ขังนี้ ขังกับขังนงเหนียว แล้วก็คุณก็วิ่งปุ๊ดออกไปเลยกว่าเขาจะขุดเสร็จก็นานอยู่ เอาจริงอยากจะสร้างระบบไอ้นี่ creeper ขึ้นมาแต่ว่าไม่ไหวอะเดี๋ยวทางระเบิดไม่เอา เนี่ยแล้วไกลมากนะดูดิ ขากลับอะโอ้โหแบบ วิ่งกันได้ขาเมื่อย วิ่งเอาให้เมื่อย คิดดูอะ ขนาดใช้ game mode หนึ่งแล้วบินแล้วก็วิ่งด้วยนะ มันยังขนาดนี้ แล้วลองคิดดูถ้าคุณวิ่งอะเมื่อไหร่คุณจะถึงอะ จริงปะล่ะ โอเคแล้วเปิดเป็นทางนี้ปุ๊บ ง่ายฮะ แล้วก็ เหมือนจะไม่ได้มีแค่อันนี้เนาะ คืออาจจะมีอีก กูอาจจะนะ คืออาจจะมีอีกเดี๋ยวไปสร้างเพิ่มก็ได้อะไรอย่างนี้ นี่ มา ข้างหน้าบ้านไม่มีอะไรฮะตกแต่งธรรมดา คนทั่วไปฮะไม่ใช่มาก แล้วก็นี่ ธนู ธนูนี่เอายิงในตัวนี้ มาตูจะจิมินี เบ้งเข้ากระบาลเรียบร้อย เชียร์ตันปล่อยให้มันเข้าไป สงสารมัน ตอนนี้กูเรียนแบบจัดการมันขี้แตกขี้ไหลไปหมดแล้ว นี่ดู ปักหมดฮะ คืออันนี้จะเป็นตัวเลยนะ อย่างเงี้ยยิงโดนโลตรงนี้แขน ก็อันนี้ก็ ก็ต้องเป็นขาเนาะ ขา ตา จมูก ปาก แล้วก็ลำตัว แขนขาตาจมูกปากลำตัวแค่นี้แหละ ทั้งตัวคนอะ คือไม่มีอะไรมาก คือเหมือนที่เขาหิมาลัยไงมัน สร้างบ้านในภูเขาหิมาลัยว่ะเอาเรื่อง แล้วก็ในบ้านเนี่ยตอนแรกเราจะสร้างประตูนรกไว้เอาจริงขายบ้านขายบ้านราคา หน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบห้าล้านอะ ไม่แพง ก็แค่ล้านห้า ไม่เอา มรกต โนโนเนตัวเลขตรงนี้มันน้อยไปให้ ลบก่อน เพราะทางหนีทีไล่มันดีอะ มอละ มอละ โห ฉันนั้นก็มีใครอยู่ โอเคแค่นี้แหละ ลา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 มรกต ขายบ้าน เออไม่แพงไม่แพงไม่แพง ยิงกระบาล มาโตจะชิมิเลย คือถ้าเรายิงโดนหัวเวยมันจะแรงกว่าปกติ ฟันหัวเหมือนกันนะ นี่คือบล็อกหินกากาเกลือเกลือ ออกมา แล้วก็นี่ในบ้านก็เดี๋ยวพารีวิว นี่คือเหมือนคล้ายๆบาร์เทนเดอร์ เป็นห้องครัว นี่ก็จะเป็นพวกของอะไรอย่างนี้ นี่ก็คือคล้ายๆตู้กับข้าวอะเออตรงนี้ ก็นี่ก็ปุ๊บปุ๊บนี่ทำอาหารแล้วก็เสิร์ฟคุณนั่งกินอย่างนี้ ออมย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 ำแย่มี ที่นอนโต๊ะคราฟอะไรอย่างงี้ โต๊ะคราฟเตาเผาเตาเผาอยู่นี่ แล้วก็อันนี้คือทางหนีรีวิวไปแล้วอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับวันนี้ก็ จบเป็นเพียงเท่านี้ดีไหมเนาะ จบหรือไม่จบดีเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกว่า iron golem มันอัญเชิญได้สองแบบ คือแบบนี้ เอามาก่อน แบบนี้แล้วก็แบบนี้ ดูนะ มาดูจิชมีอะไรคือมันจะมีไข่เฉพาะตัวเลยเว้ย ไข่มันจะเป็นไข่ iron golem นี่มีไข่ด้วยนะใครสำหรับใครที่ไม่รู้ คือเราอัญเชิญอย่างนี้ก็ได้แหละ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ game mode หนึ่งก็เอ๊ะ ชึบ นี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากไวๆก็ปึ๊บไปเลย ง่ายๆ หวานเจี๊ยบแน่นอนฮะฟู แล้วก็ให้มันปกป้องบ้านคุณไป โบง snowball ก็เหมือนกันนะ อันนี้เดี๋ยวเอาบล็อก หิมะมา อัญเชิญอย่างนี้ก็ได้ถูกไหม นี่ เอ้ยผิด อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เห็นปะ ถ้าเกิดเราอยากอัญเชิญอย่างอื่นก็ได้ มันก็มีไข่อยู่นะไอตัวเนี้ย เนี่ยอยู่แถวแถวไอ้เรื่องเกมเนี่ยไอไข่ตัวเนี้ย คือเราไม่ค่อยใช้หรอกแต่ก็เราก็อยากใช้อยู่ ไอตัวเนี้ยเราไม่ค่อยใช้นะ แต่ไม่เป็นไรช่างมัน นี่คือเป็นบล็อกหิมะปกติที่ยืนได้นะ คือเอาจริงแล้วเอาไว้ทำฟาร์มหิมะได้ เออมันก็จะดีนะ ดีเลยอะ ทำฟาร์มหิมะ ตัวนี้หลักการง่ายๆไป เดี๋ยวพาไปดูคลิปหน้าเดี๋ยว เดี๋ยวสอนทำอะ สอนทำฟาร์มหิมะใครยังไม่รู้ก็ เดี๋ยวสอน